ครับสวัสดีครับช่อง GhostDog ครับวันนี้มาเปลี่ยนผ้าเบรกนะในส่วนของ CFMOTO อันนี้เบรกหน้าซ้ายขวา นะครับแล้วก็ เบรกหลังนะฮะทั้งหมดก็ 1,000 บาทรวมส่ง นะไอ้สองเนี้ย500กว่าบาท อันนี้100กว่าบาทนะครับ200กว่าบาทพูดผิดทั้งหมดนี้ประมาณ700ขออภัย นะฮะ ก็เปลี่ยนเบรกด้านหน้างานจีนนะ งานจีนนะครับไม่ได้งานแท้ใดๆ นะครับแล้วก็เบรกหลังที่หมดแล้ว ครับเดี๋ยวเรามาลุยกันครับ ก็กว่าจะถอดออกถอดยากมากนะครับเป็นสนิมด้วย น่าจะหมดแล้วแหละนะหมดแล้ว โอ้เขาจอดตาก <laughs> เขาจอดทิ้งไว้นะเฟก ตากฝนต้องใช้ตัวไฟฟ้าบล็อกไฟฟ้าที่เคยรีวิวไปนะถึงจะเอาอยู่ ครับเดี๋ยวมาเปลี่ยนกันครับ ครับจากที่เปลี่ยนแล้วเราไปลองขี่นะก็โอเคเลยอาจจะมองไม่เห็นนะมันมืด เดี๋ยวนะ นี่ สีเหลือง นะครับลองขี่แล้วโอเค กินเบรกดี ก็ ต้องเปลี่ยนนะไม่เปลี่ยนนี่อันตรายนะครับ แนะนำทุกท่านนะเพราะว่าคนเก่าเขา บอกเลยนะว่าจอดทิ้งไว้นะไม่ได้ ขี่ได้อะไรเลยนะแกะมาเนี่ยสนิมนะไม่ได้ถ่ายดูนะมือเปื้อนนะ สนิม แล้วก็ผ้าเบรกเก่าก็ ขายเป็นเศษเหล็กได้เลยนะผ้าเบรกเก่าดู แทบจะไม่มีอ่ะ หมดเกลี้ยงอ่ะ นะครับเปลี่ยนเถอะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน